สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะรถจะพาทุกคนมาดูวิธีการจ่ายเงินประกันสังคมนะคะ ผ่านแอป Shopee Pay นะคะ จะเป็น ม สี่สิบ นะคะ ก็ให้ทุกคนเข้า Play Store นะคะ เราจะต้องไปดาวน์โหลดแอปนะคะ Shopee Pay นะคะ พิมพ์คำว่า Shopee Pay นะคะ ถ้ามันโชว์ขึ้นมาก็กดเลยนะคะ แล้วก็กดติดตั้งค่ะ โทรศัพท์บางรุ่นนะคะ มันจะมีคำว่าเปิดด้านบนนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จเนาะ แต่ตัวนี้เป็น vivo นะคะ ก็จะมีคำว่าปุ่มเปิดด้านล่างนะคะ กดเปิดค่ะ จากนั้นนะคะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะเอาแล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมี เอส เอ็ม เอส นะคะ ส่งมานะคะ จะส่งมาในเครื่องนี้นะคะ พอดีเบอร์อยู่ในเครื่องนี้มาแล้วค่ะ สี่หกสามสี่เก้าเจ็ด นะคะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะทุกคน ถ้ามีโฆษณาขึ้นเราก็กดปิดเลยนะคะ เราจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะ เพราะตรงนี้มันเป็นศูนย์บาทนะคะ กดเติมเงินค่ะ เติมเงินนะคะ เราจะเลือก M-Banking นะคะ เป็นกรุงไทย Next เนาะ ก็เลือกกรุงไทย Next ทีนี้นะคะก็จำนวนเงินเนาะ อ่า เราจะเติม สามร้อย นะคะทุกคน เพราะว่ารถจ่าย ม สี่สิบ สามร้อย บาทนะ เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะคะ เขาลิงก์เข้าธนาคารกรุงไทยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ให้เราใส่ รหัสผ่านของธนาคารกรุงไทยนะคะ หกหลักไปนะคะ อ่า ทีนี้ เขาก็ลิงก์มาธนาคารกรุงไทยอัตโนมัติเลยนะคะ เพื่อนๆ เขาก็ดูรายละเอียดนะคะ บอกว่า Shopee Pay จ่ายบิล Shopee นะคะ ก็มีหมายเลขอ้างอิงที่หนึ่งที่สอง จำนวนเงินนะคะ สามร้อย บาทเนาะ เราจะโอนเข้า Shopee Pay นะ ตอนนี้คืออยู่ในแอปกรุงไทยนะ ทุกคนมันเด้งมาแบบอัตโนมัตินะ อ่า ทีนี้ก็กดถัดไปเลยค่ะ อ่า จากนั้นนะคะก็ ดูด้านบนนะคะ ชื่อของเราเนาะ จะเติมเข้า Shopee Pay กดยืนยันนะ เรียบร้อยเขาบอกว่าทำรายการเสร็จนะคะ เราได้รับการชำระ จำนวน สามร้อย บาทไปที่ Shopee Pay นะ เราก็กดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้กับกับบอกว่ากลับไปที่ Shopee Pay เขาบอกว่าคุณต้องการกลับไป Shopee Pay ใช่ไหม ก็บอกว่ากลับนะคะ โอเคนะคะ ก็ลิงก์มาที่ Shopee Pay นะคะ บอกว่าเสร็จสมบูรณ์นะ ได้รับเงินเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วทุกคนง่ายมากเลย และทีนี้เราจะไปจ่ายเงินประกันสังคมเป็น ม สี่สิบ นะคะ ให้ให้กดคำว่าจ่ายบิลนะคะ ตัวนี้นะคะ จ่ายบิลเนาะ แล้วทีนี้นะคะก็ให้เลือกนะคะ บิลประกันและประกันสังคมตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะเลือกประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะคะ เขาบอกว่าให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็คลิกตรงช่องว่างค่ะ แล้วก็ใส่เลยค่ะ นะคะพอใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนเช็คให้เรียบร้อยว่าถูกต้องไหม แล้วก็กดเช็คบิลนะคะ เขาก็จะโชว์นะคะ หมายเลขบัตรเนาะ แล้วก็ชื่อเราเนาะ เป็นประเภททางเลือกที่สามนะคะ ของประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะคะ นะคะ ทุกคน ทุกคนก็ลองเช็คดูนะคะ ว่ามันถูกต้องไหมนะคะ ตรงนี้แล้วก็ กดถัดไปนะคะ แล้วก็กดเช็คเอาท์นะคะ เขาก็บอกว่าประกันสังคมมาตรา สี่สิบ โซเชียลนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ กดนะคะชำระเงินตรงนี้ค่ะ ใส่รหัสผ่านนะคะ เขาบอกว่าทำรายการสำเร็จนะคะ Shopee เขาก็จะสำรวจความพึงพอใจเรานะคะ ก็ พึงพอใจนะคะ กดพึงพอใจไปเลยค่ะ ให้คะแนนเขาสักหน่อยเนาะ
อ้าวมันเด้งมาโฆษณานะคะ แล้วก็จะให้เราไปช็อป ใน Shopee นะคะ ก็ให้กดออกหมดเลยนะคะ หากใครนะคะที่ เพิ่งเข้ามาใช้ Shopee Pay ครั้งแรกเขาก็อาจจะให้สแกนใบหน้ายืนยันตัวตนนะคะ ก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วจำนวนเงินตอนนี้เนื่องจากเป็นช่วงโควิดนะคะ ก็จ่ายแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะไม่ถึงสามร้อยนี่รถก็เพิ่งรู้วันนี้แหละค่ะ ก็หากเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ